อ่ะนี่ครับวันนี้พามาชมบรรยากาศที่นี่เหมือนเดิมที่สวนสมุยสวนสมุยใกล้ทะเลตำบลลิปะน้อยครับโอ้โหเยี่ยม นี่ครับสวนชะอมโอ้โหนี่มาตัดแต่งต้นชะอมครับโอ้เยี่ยมเลยสวยนู่นตัดอยู่ฝั่งโน้นครับฝั่งบ้านคุณตรงโน้นนะ โอ้ทางนี้เพิ่งมาตกแต่งนิดหน่อยครับนะทางโน้นตกแต่งเยอะนะ คุณรัฐคุณวิทย์ก็มาเดินวันนี้นะคุณวิทย์คุณวัดรัฐก็มาด้วยโอ้โหเดี๋ยวไปชมไปดู บรรยากาศนี่เยอะ มีผึ้งด้วยมีผึ้งมีรับผึ้งมาด้วยนนอยู่นนครับ นน นนรังผึ้งครับรังผึ้ง โน่นครับรังผึ้งนนอยู่โน่นนั่น โน่นมีรับผึ้งมาด้วยนั่น ผึ้งบ้านครับนะผึ้งบ้านยังไม่เข้าอยู่ครับนะโอ้โหนี่ต้นมะพร้าวแล้วนะ โอ้โหบรรยากาศ คุณรักคุณมีกระถางอยู่ฝั่งนู้นนะแต่งต้นชะอมครับนี่ต้นชะอมเดี๋ยวแตกยอดใหม่เนี่ย แต่งต้นชะอมโน่นต้นชะอมอยู่โน่นเนี่ย ทางนั้นเขามีน้องกังเลยนะทางนั้นเขามีน้องกังเลยว่าขึ้นมะพร้าวทางนู้นบ้านโน้น เนี่ยมาเที่ยวชมได้นะสนุกครับนะ นี่ครับบรรยากาศ นี่โอ้ นี่ครับ มาตกแต่งนี่นั่นคุณรัฐคุณวิทย์ก็อยู่นู่น ทาง โอ้อาเซียก็มาครับอาเซียอยู่นู่น นะ นี่บรรยากาศนี่มาเดินเที่ยวได้นะนู่นบ้านอยู่นู่น บ้านคนครับนะอยู่ใกล้มีบ้านคนด้วย บรรยากาศก็นั่นนะ มาพักผ่อนเที่ยวกลางเต็นท์ได้ครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับนี่ตัดแต่งต้นชะอมอยู่นี่ นี่โอ้นี่ครับนี่ ต้นเดียวต้นใหญ่ๆครับ เดี๋ยวแตกยอด เดี๋ยวแตกยอดเยอะครับเนี่ยแตกยอดนี่ต้นชะอม โอ้โหนี่ครับต้นชะอมโอ้โหเต็มเยอะเลย เยอะเลยโอ้โหต้นใหญ่ๆ โอ้โหเยี่ยมเลย เยี่ยมเลย นี่ครับนี่โอ้โหต้นชะอมเยอะแยะครับ นี่ได้แต่งได้เยอะครับนี่มากับเจ้าเลื่อย เจ้าเลื่อยเจ้าพลาอยู่ พลาอยู่ตรงนี้นี่ โอ้นนไก่ไก่ก็มีไก่ก็มีนนไก่ไก่น้องไก่น้องไก่โอ้น้องไก่น้องไอ้โต้ง น้องโต้งก็มีเนี่ยน้องโต้งอยู่นั่น เนี่ยตอนนี้รู้ภาษานะ มันก็มาเดินเล่นอยู่แถวนี้นี่ นนน้องเสียอาเซียอยู่นั่นนี่ตัดแต่งต้นชะอมเยี่ยม นี่ นี่ เจ้าปลาเจ้าปลาอยู่นี่เจ้าปลาอยู่นี่ ที่คนนี้ แล้วมาถางเนี่ย มาถางเพลินๆสนุกสนุกครับนี่มาเที่ยวชมกันได้นี่ นี่ไอ้โต้ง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 เอ้ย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 ไก่ชนครับไก่ชน นะโอ้โหบรรยากาศดีมากๆผมมีกระถางทาง อ่ะเยี่ยมครับนะมาเที่ยวชมได้กลางเต็นท์พักผ่อนนะ อยู่ใกล้บ้านนะอยู่ใกล้บ้านคนหนึ่งบ้านคนอยู่นู่น ครับคนอยู่นะ เยี่ยมเลยนะสวยครับบรรยากาศดีนะ มาพักผ่อนได้นะ นี่ครับโอ้โหต้นชะอมเพียบเลยเดี๋ยวเด็ดยอดชะอมกันเพลินเลยครับเนี่ยโอ้โหต้นใหญ่ๆครับต้นชะอมต้นใหญ่ๆ โอ้โหต้นใหญ่ๆ นี่ ครับ นะครับ บรรยากาศ อาเซียอาเซียอาเซียมานั่งอยู่ด้วย เออ ไอ้โต้ง บรรยากาศมาชมบรรยากาศแบบสมุยสมุยนะบรรยากาศสมุยเลยนะบรรยากาศสวนครับสวนชะอม นะ โอ้โหเยี่ยมเลยนะ ต้นใหญ่ๆเลย ต้นใหญ่ๆเลยไม่ก็แต่ง ตัดปุ๊บโอ้ ขาดเลย นะ ปลาขมมากนะ นะโอ้เยี่ยมมากนะ นั่นมีไปชมได้ต้นใหญ่ๆต้นใหญ่แตกยอดทางโน้นนะ ไปชมได้โอ้ว่าทำร้านสวยนะ ร้านสวยทำก็ที่เขาทำบ่อปลา นะ ทำบ่อปลามีแท้งน้ำมีอะไรนี่บ่อนี่บ่อน้ำครับก็ทำเสร็จแล้วนี่ บ่อน้ำครับ เยี่ยมเลยนะ มีสูบน้ำไปใช้ได้เลยนี่ นี่ครับนี่ครับสูบน้ำนี่ บ่อไม่ลึกเท่าไหร่น้ำออกครับ บ่อลึกนะโอ้นั่นน้ำหลายห่วงครับ น้ำหลายห่วงนะ โอ้โหแจ๋วเลยนะ รดน้ำในเนี่ยในรดต้นทุเรียนต้นอะไรต้นมันน้องมะนาวเนี่ยเยอะต้นชะอมก็มี นะ โอ้โหเยอะเลยของเรามีแต่สวนชะอมครับสวนชะอมสวนมะพร้าวนะ มีต้นมะพร้าวต้นชะอมต้นกล้วยครับนะ นะแล้วก็พืชไม้แต่งสวน ไม้ทำฟืนครับนะ มีเยอะนะมากางเต็นท์ได้ครับมาพักผ่อนกางเต็นท์ได้หมดเลยนะ พักผ่อนอยู่ใกล้บ้านเนี่ยนะ แต่ว่าแต่อย่าใกล้ทะเลด้วยครับนะเดินไปโน่นไปเที่ยวทะเลได้ นะ นะ โอ้เยี่ยมเลยสวย บรรยากาศเนี่ย นะทางด้านนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาแต่งไปเรื่อยๆนะ นะอันนี้แต่งทางด้านโน้นก่อนเนี่ย นี่ นี่ บรรยากาศโอ้สวยมาก เยี่ยมมาก เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่ต้นนู้น ต้นนู้น โอ้เยี่ยมเลย นี่ครับเนี่ย แตกยอดแล้วเมื่อกี้ตัดยอดไปแล้วครับ ตัดยอดไปครับ ตัดยอดไปแกงแล้วโอ้โห ได้ไปกำไปกับหลายกำสองกำโน่นไก่ โอ้ไก่เยอะแยะโอ้ เขาเลี้ยงไก่ครับเอาไก่สวยๆเลยไก่ดำครับเนี่ยโอ้เรียกไก่ดำเลย นะ เยี่ยมเลย ไก่สวยๆนี่มาดูต้นชะอม ต้นชะอมนะ น้องปูครับน้องปู โอ้โหเยี่ยมเลย นะ นี่ต้นชะอมยอดชะอมต้นใหญ่ๆนี่ต้นใหญ่เพิ่งแตกยอดนี่ครับ นี่แตกยอด นะ แตกยอดยังไม่เด็ดยอดนี่ยังไม่เด็ด มันแตกยอดสวยๆอยู่เลย แล้วก็ถางไว้นู่นเลย ต้นใหญ่ๆสวยเลย นะโอเคนะ ไหนก็มาเที่ยวชมได้เยี่ยมเยี่ยม นะ นะ นะโอเคนะ ไหนก็มาเที่ยวพักผ่อนนะโอเคครับนะนะ บรรยากาศดีมากนะ นะนะเดี๋ยวเยี่ยมเยี่ยมนะ นะ เอาไปชมดูนะ นะจะกลับบ้านแล้วครับนะ นะวันนี้มาเหนื่อยแล้วนะ โอ้มาถางกันพักนะครับนะมาตั้งแต่เช้าครับ นะ นะ มะพร้าวก็ลูกน้อยครับช่วงนี้ ลูกน้อยก็มะพร้าวนะ มะพร้าวไม่ค่อยมีลูกหรอกมีอยู่บ้าง ต้น นะ โอเค นี่ครับ มาเดินพักผ่อนได้เที่ยวชมสวนนะ สวนชะอมนะสวนชะอมที่สวนสมุย ตำบลลิปะน้อยครับนะ ใกล้ทะเลตำบลลิปะน้อยสวนสมุยใกล้ทะเลตำบลลิปะน้อย นะนี่บรรยากาศดีมาก นี่ครับตรงนี้สวย นี่ครับ โอเคนะ เยี่ยมเลย นะสวยมากนะ โอเคครับ